เพราะก่อนหน้านั้นนะผมนนะไม่เปิดใจรับเลยนะครับทําน้ําเต็มแก้วผม,ผมขายเองเได้เงินเยอะจริงแต่มันเหนื่อยแต่อีกฝั่งหนึงน่งของระบบของ m g m เ,เราไม่ได้ขายเลยแต่ทำไมย,ยอดมันโตกว่าที่เราขายสวัสดีครับผมสมพงษ์สมบัตินะครับสมาชิกระดับหนึ่งของสีกุุงบ็กเกอร์นะครับกบ็มีสำนักง,งานเป็นของตัวเองอยู่ที่ ชาวทิศเขาเปิดมาหลายปีแล้วนะครับตอนนั้นก็เปิดขายหน้าร้านนะครับหน้าร้านจะเป็นส่วนใหญ่แล้วก็ดูแลลูกค้านะครับจากที่ไม่เคยมีลูกค้าเลยนะครับก็เริ่มมี5คน10คนกลายเป็นร้อยคนและกลายเป็นหลายร้อย,ยคนขายมาตลอดซึ่งไม่รู้ว่าระบบของสีกุงเบเกอร์เป็นยังไงหรืออะไรยังไงนะครับล้วก็รับค่าคอมอยู่เรื่อยนะครับเพื่อมาเป็นค่าใช้จ่ายในส่วนของออฟฟิศของเรานะครับก็ทํา ดวตรงนะครับขายเองถ่ายรูปเองนะครับคี่งานเองนะครับออกกกมธทันเองทุกอย่างก็จะมีในกลุ่มของประกันชีวิตเนี่ยเป็นผู้จัดการเพื่อนผมอยู่นะครับเขาเลยชักชวนว่าเฮ้ยมีบล็อกเกอร์บล็บอกเกอร์หนึ่งนะไม่ต้องลงทุนเลยสมัครแค่250บาทผมก็เลยบอกว่าไม่สนใจเพาผมก็เปิดสมักงานเองอยู่แล้วมามีอะไรมาส่งผมเลยนะครับก็จะมีคนชวนแล้วก็เอ่ยว่าสีกลุงบล็อกเกอร์ผมก็เลยถามว่าให้ค่าคอมเท่าไหร่เขาก็ ค่าคอมส่งค่าคอมมาให้ผมดูผมก็นั่งดูผมก็ดูแล้วมันน้อยกว่าผมอ่ะบางบริษัทน้อยกว่าผมบอกว่าบริษัทนี้มาส่งมาผมเดี๋ยวผมให้ค่าคอมมากกว่าสีู่เพราะตอนนั้นก็ไม่รู้จักสี่กูรู้จักแค่เป็นโบเกอร์อีกโบเกอร์หนึ่งแต่เราอ่ะตอนนั้นคือเราตรงแล้วไหครับแล้วเราคิดว่าเราค่าคอมได้เยอะแล้วแล้วก็มีคนน่าสูงสุดนะครับอย่างท่านเจริญนะครับก็เข้าไปออฟฟิศผมบ่อยๆไปนั่งฟังว่าเฮ้ยท่านทําอะไรอยู่ มื่วาผมก็ขายขายได้เท่าไหร่เขาก็ถามนะร่วมร่วมแสนนะผมว่าอย่างเงี้ยเขาก็มองเออก็ดีนะแต่ท่านไม่ได้หยุดเลยแล้วก็มาชักชวนผมแต่ผมก็ไม่ได้สนใจมีลูกค้าของสีกุ้งเนี่ยวอล์กอินเข้ามาที่สำนักงานมาขอส่วนลดพันกว่าบาทดูในกรมธรรมเนียสีกุ้งบล็อกเกอร์เลยครับข้างล่างโอ้สีกุ้งมามาทำอะไรนะาะแถวออฟฟิศผมนะนะนมันทําให้เราเริ่มคิดแล้วนะครับเฮ้ยถ้าพันกว่าบาทเนี่ย ถ้าคนที่2ที่3เข้ามาเนี่ยมันจะยังไงหลังจากนั้นประมาณเดือน2เดือนมีผัวเข้ามาอีกแล้วก็กรมธรรม์ไหมผมดูเป็นกรมธรรม์ของสี่คูบุกเกอร์แต่ก่อนนะครับผมขายกินคอมอย่างเดียวนะครับไม่สนใจว่าจะอะไรไม่พบผมไม่ไม่เคยเจอบุกเกอร์แบบนี้แนะนาแลวได้ค่าสายงานนะครับไม่รู้ว่าระบบของ MGM ยังไงแต่สิ่งที่ผมขายเองเนี่ยได้เงินเยอะจริงแต่มันเหนื่อยแต่อีกฝั่งหนึ่งนะครับของระบบของ MGM เนี่ย เราไม่ได้ขายเลยแต่ทาไมยอดมันโตกว่าที่เราขายปัจจุบันนะครับก็มาส่งงานกับน้องนะครับที่สำนักง,งานใหญ่คือน้องเอนะครับน้องเอที่อยู่ชั้นล่างน,านะครับก็คือเขาจะเป็นคนดูแลงานทัง้งคงนะครับแล้วก็ดูแลงานในส่วนของไม่ว่าจะเป็นประกันรถประกันชีพไทยนะครับเขาก็จะโค้งงานให้ทุกอย่างถ้ายอดในส่วนของประกันลถนะครับยอดตกแต่ในยอดของโควงิดิัโตนะครับจากที่เรา ไม่มีเลยครับก็ยอดมาก็ล้านกว่าบาทนะครับตรงนั้นถ้ามาคิดย้อนหลังทําน้ําเต็มแก้วนะครับที่เราไม่ยอมรับกับที่ไหนเลยนะครับก็ต้องขอขอบคุณเฮียสีภูมอรุณสวัสดีนะครับแรกๆที่เข้ามาในสีภูมโเบอร์เกอร์ผมก็มารับกรมธรรมแล้วก็มาเจอเฮียบ่อยๆหลายครั้งหลายครั้งเข้าแกก็เริ่มมาใกล้ๆผมแล้วก็มาบอกเฮ้ยคุณคุณเลิกขายได้เลยฮะคุณขายเป็นแล้วคุณมา ขยายทีมชวนคนให้ซื้อประกันถูกดีกว่าเ,ออเราไปทำความดีด้วยกันออพูดคำนี้มันเริ่มสนุกออทำความดียังไงละ่ะนะครับเพียเขาบอกว่าเ,ออเราไปชวนคนเนี่ยให้เขาได้ส่วนลดจากน้อย,อยเราได้ช่วยคนคนหนึ่งได้มีส่วนลดค่าใช้จ่ายเขาจะเอาไปเป็นค่าน้ำค่าไฟค่าน้ำมันค่าอะไรเขาเนี่ยก็เขาได้ดีกว่า ได้มาถึงทุกวันนี้นะครับก็คือจากเคียร์ด้วยนะครับเคียรเขาพูดบ่อยๆนะครับซ้าๆบ่อยๆให้ผมฟังอยากจะฝากนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆน,นะครับทุกคนนะครับถ้าท่านเจอกับธุรกิจของสิบกุงเบเกอร์นะครับท่านอย่ารอช้านะครับท่านเปิดโอกาสเลยเพราะธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่ดีเพราะว่าผมเจอมาแล้วนะครับเพราะก่อนหน้านั้นผมเนี่ยไม่เปิดใจรับเลย ทำน้นเต็นแก้วผมก็ไม่รู้ว่าระบบนี้มันเป็นแบบนี้เพราะผมไม่ไม่เข้าเรียนผมก็จะบอกว่าไม่มีเวลาแต่ในใจของผมอ่ะผมไม่รับแต่พอมาอีกช่วงหนึ่งมีโอกาสเข้ามาแล้วผมลองเข้าไปเรียนรู้จรๆๆิงๆอย่างจังอีกทีหนึ่งผมเลยเข้าใจว่าตรงนี้มันเป็นสิ่งที่ดี